สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของช่างและป้าแปลงผักทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ป้าแปลงผักเรานะคะ เอฟ ซี นะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ศาลตัดสิน ชั้นอุทธรณ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ความคาดหวังที่เราคิดเอาไว้มันก็ไม่ได้ดั่งใจ เราก็รู้นะคะว่าสู้กับอะไรอยู่นะคะ มันไม่ได้ง่ายๆ ต้องหามือทองอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าเราหามือทองได้อะเราไม่ใช่ใช้มือเหล็กธรรมดาเนี่ย มันต้องใช้มือทองเพื่อไปตีนะคะ ไปตีสนิมออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันก็เกาะอยู่อย่างเงี้ย คือมันไม่ไปไหนอะนะคะ เรารู้ว่าเราสู้กับอะไรอยู่นะคะ อย่างน้อยอะเราถึงชั้นศาลฎีกาแล้วเนี่ย เราก็มั่นใจของเราอีกตามเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ หนูก็คาดหวัง หนูยังคาดหวังเหมือนเดิมนะคะว่าเราต้องชนะนะคะ ถึงหนูหวังเต็มร้อยหรือไม่หวังเต็มร้อย แต่หนูก็ขอคาดหวังไว้แล้วกันนะคะ หนูก็อยากให้ลุงเนี่ยนะคะ ได้เป็นอิสระนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอ่ะ คือเขาไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำอ่ะ คนเราเนี่ยถ้าไม่ได้ทำเขาก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดอ่ะนะ ให้ได้ความจริง ให้ได้ความจริงที่กระจ่างออกมา มันไม่มีใครหรอกนะคะเอามีดมาจี้คอมาแทงให้ตายเราก็ไม่ได้ทำอ่ะ เรื่องอะไรเราจะยอมรับสารภาพอ่ะ อันนี้สำหรับตัวหนูเองนะ สำหรับตัวหนูเองถ้าหนูนะโดน โดนคนโน้นคนนี้ว่าหนูเป็นคนทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะ หนูไม่ได้ทำหนูก็ต้องสู้จนถึงที่สุดอ่ะ เหมือนป้าบอกว่าเราต้องสู้ สู้ถึงที่สุด ในเมื่อเราไม่ได้ทำเรา เราต้องการความจริงอ่ะ เราอยากได้ความจริงอ่ะว่าความจริงมันคืออะไรความจริงมันต้องกระจ่างอะเราเห็นมาทุกคนน่ะ เอฟ ซี อ่ะดูมากันตั้งแต่ต้นเนาะ ตั้งแต่ต้นเรื่องตั้งแต่วันที่เท่านี้เดือนนี้เราดูกันมากี่ปีละห้าปีแล้ว เราก็ยังเห็นว่าลุงช่างมันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกแล้ว คือความจริงใจของแกอ่ะใครใช้อะไรก็ไปนู่นนี่นั่นให้ไปตรงนั้นก็ไปให้ไปตรงนี้ก็ไปให้ไปอ่าทำแผนอะไรเงี้ยก็ไปไปเขาหมดอะผลสุดท้ายทำแบบนี้ผิดไปเลยเห็นไหมทำแบบนี้ผิดไปเลยเป็นอันว่ากูมีพิรุธแม่งหมดเลยคือแบบเราเห็นแล้วแบบเรารับไม่ได้น่ะคือความจริงของเราก็คือว่า เขาไม่ได้ทำอ่ะ คือ คือเรา เรานี่คือความ ความคิดของเราเองนะ ความคิดของนางฟ้าเองนะว่า เขาไม่ได้ทำ คนมันไม่ได้ทำ แสดงออกมากก็หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ถูกไหม ใครจะว่าเรายังไงก็ว่า เราไม่ได้ไม่ ไม่เคารพศาลนะ เราเคารพศาลในการตัดสินใจของศาล แต่อันนี้คือความในใจของเราว่ามันไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ทำ ถูกไหมคะ เขาไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ เราเห็นพฤติกรรมการแสดงออกการกระทำของเขาแล้วอะ มันก็ชัดเจนอยู่ว่าคน ถ้าคนที่เขาทำความผิดจริงจะไม่เป็นแบบนี้หรอก มีกล้องไหม กล้องวงจรปิดอะไรมีไหมก็ไม่มี ไม่ใครเห็นเขาอุ้มไปไหมก็ไม่มี คือต่างฝ่ายต่างพูดกันอย่างเดียวนู่นนี่นั่น แล้วก็เอา เอามาแบบ เอามาโยงใส่กันอย่างเงี้ย มันใช่เหรอ คือมันยังคาราคาซังอยู่ มันยังไม่ มันยังไม่เป็นความจริงอ่ะ ความคิดของเรานะ คือมันไม่ได้เป็นความจริงเลยอ่ะ เราคิดว่านะ คนที่ ที่ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ไปให้ร้ายเขาหรือไปอะไรอ่ะ ระวังนะ กรรมจะตามสนอง เอาจริงๆ นะ ไม่เป็นไรนะ เราก็ให้กำลังใจป้าแตนนะ ตอนนี้ป้าแตนดีดีนะคะ โชคดีที่ป้าแตนยัง ยังหลุดมาสองครั้งแล้วนะคะ เราก็โชคดีจริงๆเลยอะนะ อย่างน้อยอะก็ได้มาดูแลองค์ปู่ปาริจิต ได้มาดูแลลูกๆ ได้มาดูแลบ้าน แล้วก็หมาน้อยนะคะ ก็เป็นส่วนดีตรงนี้ แต่คนชั่วบางตัวนะ มันก็พยายามที่จะให้เขาเข้าไปให้ได้ นี่ขนาดเป็นพี่แท้ๆนะ เราอะ โอ้โห เราเกิดมาในชีวิต เราเพิ่ง เราเพิ่งเคยเจอแบบนี้นะ เราเพิ่งเคยเห็นน่ะ คือคนที่เขาไปสนับสนุนสินค้าป้าวันนี้เห็นไหม เยอะมากนะคะ เป็นแสนสองแสนนะวันนี้ คนเข้าไปดูอ่ะ สองพัน สามพัน นะคะ วันนี้ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี จริงๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้ทิ้งป้าทิ้งลุงอ่ะ ยิ่งนับวันมันยิ่งสงสารมากขึ้น เราเห็นใจแบบเราแบบ คือเราเห็นแบบสงสารนะ เราไม่รู้จะพูดอะไรอะ มันพูดไม่ออกอะ คือน้ำตามันตกอยู่ข้างในอะ เอฟ ซี เราสงสารน่ะ อย่างน้อยอะป้าก็เป็นหญิงแกร่งจริงๆอะ ต้องต่อสู้ด้วยตัวคนเดียวอะตอนเนี้ย ก็เป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ สนับสนุนสินค้าต่างๆที่ป้ามีอยู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ก็ฝากไปให้กำลังใจป้าเยอะๆเลยนะคะ เอฟ ซี อย่างน้อยเนี่ย เงินที่ได้มาจากการขายสินค้าของป้าเนี่ย ต้องเอาไปใช้เกี่ยวกับศาลฎีกาต่อนะคะ เพื่อที่จะไป จ้างทนายนะคะ จ้างทนายเพื่อจะต่อสู้เอาความจริง เอาความจริงคืนมาให้ได้นะคะ เพราะว่าลุงเขาไม่ได้เป็นคนทำ ก็ต้องเอาความจริงให้ลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ให้ได้ ใครมั่งนะคะที่จะไม่ต่อสู้อ่ะ ให้ตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอ่ะ จริงไหมคะ เอฟ ซี